ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เขาคือคนรุ่นใหม่มากความสามารถที่มีผลงานด้านต่างๆ มากมาย ทั้งนักเขียนวิทยากรนักจิตวิทยา ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอีกคนหนึ่งของเมืองไทย อีกทั้งยังเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในยุคนี้ เรามาไขความลับสู่อัจฉริยะไปกับเขาคนนี้ ขุนเขา สินธุเศรษฐ์ เขจรบุตร ในช่วงตอมแมลงวัน
เอาละค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะคะก็เป็นเหล่าบรรดาน้องๆมหาวิทยาลัยเนชั่นนะคะจังหวัดลำปางที่กำลังจะเปิดเทอมเร็วๆนี้แล้ววันนี้มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจกับเราในรายการข่าวข้นรับอรุณด้วยนะคะต้อนรับน้องๆทุกคนเลยค่ะและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะขุนเขาสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะสวัสดี
ับสวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับผม
แล้วคนนี้เนี่ยจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆที่มาในวันนี้ด้วย
วันนี้แรงบันดาลใจดีมากๆเลยเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ฟังโปรยเข้าไปนะคะ
นะคะ ค่ะ
บอกว่าเป็นนักเขียน เป็นนักบรรยาย เป็นนักจิตวิทยาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทย แต่เดี๋ยวก่อน ประสบความสำเร็จขนาดนี้อายุเนี่ยยังไม่เยอะเลยตอนนี้อายุเท่าไหร่คะคุณเขา
24ครับขึ้น 25
ยังไม่เบญจเพส
24
ยังไม่เข้าเบญจเพสในขณะที่ทีมงานของเราเบญจเพสไป5รอบแล้ว
เป็นจะเป็นไป5รอบแล้ว
<laughs> ค่ะ
24 ปีเท่านั้นเองอะไรคือจุดเริ่มต้นในการทำให้ตัวเราเองได้กลายมาเป็นเรียกตัวเองว่าเป็นนักจิตวิทยานักวิเคราะห์ใจแบบนี้ค่ะ
อ๋อก็
เริ่มมาจากอะไรอ่ะ
จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่างานอดิเรกของผมตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเนี่ยคือเหมือนกับวิเคราะห์ใจตัวเองนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่เด็กๆขนาดไหนอ่ะ
กี่ขวบที่เราเริ่มวิเคราะห์ใจตัวเองได้
<laughs> ก็น่าจะประมาณ10 15 16อะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ว่าวิเคราะห์ได้แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นนักจิตวิทยาแต่ว่าคือพอดีจบจิตวิทยามา
อ่า
แล้วก็เลือกที่จะเรียนเพราะว่าเห็นว่าสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาลเนี่ยมันไม่ใช่ดวงดาวอะไรทั้งนั้นเพราะว่า
ค่ะ
ผมเคยให้พิธีกรรายการหนึ่งทำมาแล้วให้คุณปุ้ยกับคุณปาล์มลองทำดูก็ได้ให้ทายว่าผมเนี่ยจะแบมือไหนออกก่อนกัน
โอ้โห
ขวา
รู้ไหม ถ้าถามจริงๆคือเดาออกไหมฮะ
มันเดา
มันเดาไม่
เดา
ไม่ได้
ออก
ไม่ออกโอเคนี่แหละคือประเด็นของผมผมอยากจะบอกว่านักวิทยาศาสตร์ทุกคนเนี่ยบนโลกเลยนะฮะสามารถที่จะคำนวณได้ว่าจันทรุปราคาและสุริยุปราคาเนี่ยจะมาเวลาไหนวันไหนเป๊ะเลยนะฮะไปยืนดูไม่มีแบบเฮ้ยมันไม่มาไม่มีมันมานะฮะแต่ว่าไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนในโลกนี้เลยไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหนที่เดาได้ว่าผมเนี่ยจะกำแบมือข้างไหนออกก่อนกันหรือผมจะก้าวเท้าไหนออกก่อนกันหลังจากที่ผมลุกแล้วประเด็นก็คือผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่ลึกลับที่สุดในจักรวาลนี้มันไม่ใช่ดวงดาวครับแต่มันคือดวงจิตดวงใจมันคือหัวใจสมองของเราเองผมจึงสนใจสิ่งที่ลึกลับที่สุดมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้ความลับของมันให้ได้มากที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมืองเศรษฐกิจสังคม
หรอก อ่า ค่ะ อ่า อืม
มีเหรอครับที่ไม่มีคนเป็นปัจจัย ตื่นมาก็เจอตัวเอง ตื่นมาก็เจอคนตลอด ถ้าเราเข้าใจคนผมว่าเราจะสามารถสร้างสังคมแล้วก็ชีวิตตัวเองที่มีความสุขและประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแน่นอน
ค่ะ ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของเราเห็นบอกว่ามาจากเด็กติดเกมเลย
มาจากเด็ก <laughs> ใช่แต่ก่อนผม <laughs> เคยติดเกมจนกระทั่งว่าเล่นจนเส้นเลือดฝอยในตาซ้ายเนี่ยแตกนะครับ
น่ากลัวมากเลยนะ
เส้น <laughs> เล่นประมาณ
กี่ชั่วโมงต่อวัน
30ตอนนั้นเล่นประมาณ30กว่าไม่คือไม่เลิกเลยติด
มันเกินวันอะ
เดี๋ยวนะเกินวันเลยเหรอ
ข้าวปลากินไหม
อ๋อเกินครับเกินไม่นอนครับไม่นอนไปเข้าห้องน้ำอย่างเดียว
กินข้าวไหม
อายุเท่าไหร่
กินหน้าคอมครับคือมากินหน้าคอม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
20กว่าเกือบ21 20
เฮ้ย
ก็ไม่
กว่า
ก็ไม่กี่ปีมานี้เอง
นานมานี้
ถูก
นะคะ
3 ปีที่ผ่านมา
ต้องนะถูกต้อง <laughs> ไม่นานนะไม่นาน
แล้วติดอยู่นานไหมคะติดเกมอยู่นาน
โอ้ยผมเล่นมาตั้งแต่7-8 ขวบอะครับเพราะว่าคือคุณพ่อของผมเองเนี่ยคือท่านเป็นนักพูดง่ายว่าเหมือนกับเป็นโปรแกรมเมอร์จริงๆท่านเป็นทันตแพทย์นะฮะแต่ทำหลายอย่างมากเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ด้วยเล่นกีตาร์ไฟฟ้าคือทำหลายอย่าง
อ่า
แต่หนึ่งในนั้นคือชอบเล่นเกมแล้วพ่อก็จะแต่นี่ไม่ได้โทษพ่อนะฮะคือพ่อเป็นพ่อที่ดีมากนะแต่ว่า
ค่ะ คุณพ่อคะ
ตอน <laughs> เดี๋ยวพ่อดูแล้วพ่อเดี๋ยวถอนฟันให้หมดปากเลย <laughs> ไม่ใช่คือพ่อเขาเนี่ยนะฮะตอนที่ผมประมาณ7-8 ขวบก็จะเอาผมมานั่งตักแล้วก็เล่นเกมไปด้วยกันโอ้พ่อลูกสนุกสนานแล้ว
อืม
ค่ะ
ดูมีกิจกรรม
คนละเรา
เป็นกิจกรรมร่วมกันใน
ร่วมกันนะกิจกรรม
ถูกต้อง
ครอบครัว
ทำเกมเล่นเกม
กิจกรรมครอบครัวแต่คุณแม่ไม่เกี่ยว
ค่ะ
<laughs> มีแค่พ่อกับเราแล้วเราก็ไปนั่งใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็นั่งแล้วพ่อก็สอนเล่นตอนนั้นจำได้เลยเล่นเกม Battleship เรือรบเลยไม่รู้
เออ
อ่าฮะ
ยิงแล้วก็โอ้สนุกมากเลยพ่ออะไรเราก็เลยเป็นความสุขของเรามาตั้งแต่เด็กนะครับ
อืม
เมื่อจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าคนเราทุกคนเนี่ยติดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าสิ่งนั้นให้ความสุขกับเราแค่นั้นเองถ้าสิ่งสิ่งหนึ่งให้ความสุขกับเราได้มากกว่าความทุกข์เราก็จะติดสิ่งสิ่งนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดประเด็นนี้ต่อประเด็นก็คือว่าผมมองว่าเกมเป็นความสุขพอเล่นมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
อืม ค่ะ อ่า
ค่ะ
พอเล่นมาอย่างนั้นก็เลยติดคราวนี้ครับพอผมเครียดจากการเรียนหรือเครียดจากปัญหาชีวิตไม่ว่าจะอกหักรักคุดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเราก็จะหันเข้าหาอะไรฮะ
อ่าฮะ เกม
เกมทันทีเลยครับปั๊บ
อืม
เรียนยิ่งเรียนหนักเรียนยากเรียนเนี่ยฮะ ไอจิตวิทยาออสเตรเลียโอ้เหนื่อยไม่ไหวละเข้าหาเกมเป็นอย่างนั้นเลยครับง่ายๆ
ค่ะ คือ
แล้วในเมื่อ
ในหนึ่งวันมีแต่เกมตลอดเวลา
<laughs> เกือบจะตลอดครับพี่ปามเพราะว่าอยากจะบอกว่า
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เมื่อไหร่เราเครียดเนี่ยเราจะเข้าหามันคือผมบอกคนทุกคนเสมอที่ผมช่วยให้เขาสามารถเลิกนิสัยนิสัยหนึ่งมาได้เนี่ยว่าก่อนอื่นไม่ต้องไปพยายามเลิกนิสัยแย่ๆ
อืม
พยายามหาทางรับมือกับความเครียดในชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น
อืม
ก่อนเพราะคนเราเนี่ยจะหันเข้าหาสิ่งที่ตัวเองติดไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่สิ่งเสพติดยาเสพติดการพนันอะไรก็แล้วแต่เพราะเราเครียดครับเพราะเราเบื่อและเราเครียดเพราะฉะนั้นถ้าเรารับมือความเครียดในชีวิตของตัวเองให้ได้ดีขึ้นเราจะติดสิ่งสิ่งนั้นน้อยลง
อืม อืม
ตราบใดที่เรายังหาเครื่องที่เราจะเคลื่อนที่เข้าหาความสุขอื่นเนี่ยนอกจากสิ่งที่เราติดไม่ได้เนี่ยอย่างเช่นผมติดเกม
อืม
ผมเปลี่ยนจากการติดเกมมาเป็นเขียนหนังสือเพื่อแก้เครียดแทนจนสุดท้ายหายได้ถ้าเรายังเปลี่ยนความสุขในชีวิตตัวเองไม่ได้ยังแก้เครียดด้วยวิธีที่ดีกว่าเก่าไม่ได้นะฮะแก้เครียดนะฮะอักขระต้องถูกต้องด้วยวิธีที่ดีกว่าเก่าไม่ได้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยนั้นได้เลยครับ
อืม ก็นั่นหมายความว่าเราหาความสุขที่เป็นอย่างอื่นมาแทนที่ความสุขเดิมซึ่งเราชื่นชอบการเล่นเกมนั้นด้วยการเขียนหนังสือ
มาทดแทน
ถูกต้องครับ
แล้วเราเริ่มรู้ได้ไงว่าเราชอบการเขียนหนังสืออะคะ
โอ้นี่คำถามดีมากต้องบอกว่าต้องลองครับ <coughs> คือผมเคยให้ตัวอย่างโทษนะฮะขอใช้ปากกานิดหนึ่งผมเคยให้ตัวอย่างว่าถ้าเกิดอยากจะยิงปากกานี้ให้โดนเนี่ยนะฮะ เราสามารถทำได้2วิธียิงเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นนักแม่นปืนแล้วเรามาจากตรงไกลๆที่ไกลๆแล้วเรายิงเนี่ยเราก็จะยิงโดนถูกไหมฮะเราใช้แบบกล้องส่องเนี่ยอีกวิธีหนึ่งที่จะยิงปากกานี้ให้โดนคือต้องใช้ปืนกลครับคือต้อง
รัวไปเลย
แล้วเดี๋ยวมันจะโดน
ปัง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 ให้หมดเลย
ปังปังปังแล้วเดี๋ยวมันจะโดนคือผมอยากจะบอกว่าคนบางคนในโลกนี้ฮะโชคดีอย่างเช่นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาพบว่าตัวเองชอบวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์มาตั้งแต่4 ขวบนะครับเขา4 หรือ 6 ขวบประมาณนั้นนะฮะเขาสนใจเข็มทิศที่คุณพ่อเอามาให้นะครับนั่นคือคนที่เป็นนักแม่นปืนคือยิงแล้วเปี้ยงโดนเลยชอบวิทยาศาสตร์แต่คนบางคนอย่างเช่นผมหรือคนหลายๆคนที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยเป็นคนที่จะต้องใช้การยิงปืนกล
ค่ะ อืม
คือต้องลองเยอะๆครับ
คือ
ค่ะ
ลอง
ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบ
ใช่ผมอยากจะบอกว่าในชีวิตนี้เนี่ยมีคนคนหนึ่งเป็นนักจิตวิทยา เป็นครูที่ไทยเนี่ยครูขวัญนภาชูแสงพูดไว้ดีมากนะครูขวัญเนี่ยบอกว่าในโลกนี้ไม่มีคนเก่งหรอกมีแต่คนกล้าคนกลัว ดีไหมมันแปลว่าคนเก่งที่จริงก็คือคนกล้านั่นแหละครับคนที่กล้าจะลองหลายๆอย่างอย่างตอนนั้นที่ผมเขียนหนังสือเนี่ยรู้ไหมว่า
อืม
<coughs> ตอนแรกที่ผมเขียนเลยเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเขียนแล้วอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วครั้งแรกที่ผมขึ้นโต้วาทีเนี่ยผมโต้วาทีตอนม.3 ผมเดินลงมาจากเวทีปุ๊บรุ่นพี่บอกว่าไอ้นี่มันเป็นตัวถ่วงของทีมเอามันออกไป โอ้ผมโดนแบบโดนว่าหนักมากแต่ด้วยความกล้าครับไม่ใช่ด้วยความเก่งนะขอย้ำด้วยความกล้าเราบ้าเรา ว่าเราได้ว่าไปเราก็จะลองเราจะปรับปรุงตัวเองเราจะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
แล้วพอพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเขียนหนังสือเรื่อยๆเอ้ยเราเก่งขึ้นได้นี่เราดีขึ้นได้นี่เราเริ่มมีความสุขขึ้นจากการที่เราสามารถที่จะพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้นได้ตอนนั้นแหละครับเกมมันจึงค่อยๆมีอิทธิพลต่อชีวิตน้อยลงแล้วงานเขียนมีอิทธิพลมากขึ้นมันไม่ได้เปลี่ยนชั่วข้ามวันข้ามคืนครับพระอาทิตย์ที่เราเห็นอยู่บนฟ้าเราจ้องมันไปนานๆเนี่ยเราไม่เห็นมันเคลื่อนที่ถูกไหมเราไม่เห็นแต่พอเราไปทำอะไรนานๆเงี้ยดูอีกทีนึงมันเคลื่อนที่แล้วถูกไหม
ค่ะ อ่า
การเปลี่ยนตัวเองก็เช่นกันครับเราไม่เห็นหรอกมันทีละนิดมันค่อยๆเปลี่ยนเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ที่มันเคลื่อนที่ทีละน้อยทีละน้อยแต่ถ้าเรามองไปอีกทีนะฮะถ้าเราเปลี่ยนช้าๆทุกวันนะเดี๋ยวมันเคลื่อนที่แล้ววันหนึ่งเราจะเป็นคนใหม่โดยไม่รู้ตัว
ในช่วงที่กำลังอยู่ในกระบวนการปรับเปลี่ยนไปเขียนหนังสืออย่างเดียวเลยหรือว่ามีแวบมาเล่นเกมบ้าง
มีครับมี มีตลอดนะอยากจะบอกว่าเขียนแล้วเป็นอย่างนี้เลยเขียนเนี่ยตอนนั้นผมพยายามเขียนเรื่องสั้นส่งที่ออสเตรเลียนะฮะเขียนไปเนี่ยเขียนแล้วไงเครียดไงเขียนก็
ค่ะ เขียน
ก็เล่นเกมหน่อยนิดนึงละกันอะไรเงี้ย
ถูกต้องไม่พ้นเนี่ยไม่พ้น พอเครียดสักพักเอ้ยเล่นเราบอกงี้เลยนะว่าพอเขียนเสร็จเนี่ยจะให้รางวัลตัวเองโดยการเล่นเกม
ด้วยการ ผ่านไปสัก2เลเวลกลับมาเขียนต่อ
โอ้ยแน่นอน แล้วมีแบบถลายเขาเรียกถลายลื่นคือเล่นไปสักพัก
เลยเถิดเลยเถิด
เกินกว่า 2เลเวล
ไม่เกิน20เลเวลเกินเล่นไปเยอะเล่นไปโอ้โหผมมีความสุขมากเลยแต่นี่ฮะสุดท้ายพอเรากลับมาเฮ้ยงานเขียนเรายังไม่เสร็จเลยแล้วผมอยากจะบอกว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองนะ อย่าเปลี่ยนแค่โดยใช้ตัวเองต้องใช้สิ่งแวดล้อมนะครับต้องใช้สิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยให้ดี
เราจะไปบังคับให้สิ่งแวดล้อมมาเปลี่ยนเราได้ยังไง
คำถามดีฮะวิธีการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมอยากจะบอกว่าให้บังคับตัวเองเนี่ยให้ย้ายตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ที่ดีกว่าเดิมถ้าคน10คนรอบข้างเรายังเป็นคนติดบุหรี่
ค่ะ
ยากมากถึงขนาดเกือบจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเลิกจากบุหรี่ได้เนื่องจากพอเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเราบอกเราเลิกแล้วนะเราจะไม่สูบแล้วเราสาบานเราจะไม่สูบเรานั่งอยู่ มาแล้วครับเพื่อนเฮ้ยไม่ไปสูบกันนะ ไม่เอาเลิกแล้วเลิกแล้วคนที่2คนที่3คนที่4พอคนที่5มาปุ๊บ
ไปก็ได้
ไปก็ไป
ไป
ชวนกันขนาดนี้
ชวนอยู่แล้วครับเพราะว่าคนมนุษย์โดยปกติเนี่ยเราเนี่ยเกลียดความเปลี่ยนแปลงรู้ไหมฮะจริงๆแล้วมนุษย์ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงเพราะสมองเนี่ยชอบความปลอดภัยมันต้องการอยู่กับที่เพราะฉะนั้นน่ะไม่มีใครอยากให้เราเปลี่ยนหรอกเพื่อนกลุ่มเดิมของเราเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเลิกติดเกมได้คือผมเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยเดิมนะฮะกลับมาอยู่เมืองไทยปุ๊บคราวนี้พออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีเพื่อนเล่นเกมผมตั้งใจที่จะคบเพื่อนใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
เพื่อนที่ไม่ติดเกมแล้วไม่เอาละไอ้ใครมาชวนไม่เอาเลิกเลิกเลิกแล้วค่อยๆตัดค่อยๆเอาเขาออกไปจากชีวิตแล้วคราวนี้แหละฮะแทนที่เพื่อนจะมาชวนเราเล่นเกมเพื่อนมาชวนเราไปสร้างแรงบันดาลใจให้คน
อืม
ชวนเราเขียนหนังสือชวนเราพัฒนาชีวิตแล้วสมองของเราจิตใจของเรามันจะมีความสุข จากการค่อยๆเคลื่อนที่เข้าหากลุ่มเพื่อนใหม่เอง
ค่ะ เออ
มันค่อยๆเปลี่ยนครับแต่ผมอยากจะบอกว่าสรุปไว้นะฮะง่ายๆว่า ดินน้ำมันเนี่ยครับถ้าเราเอายัดลงไปในแม่พิมพ์เนี่ยที่เป็นรูปดาวมันจะออกมาเป็นรูปอะไรฮะ
ก็เป็น
รูป
ก็เป็น
รูปดาว
ดาว
รูปดาว ถ้าเกิดเรายัดลงไปในแม่พิมพ์รูปหัวใจออกมาเป็น
หัวใจ
หัวใจ
แม่พิมพ์ก็คือสิ่งแวดล้อมถ้าเราอยากให้ตัวเองเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบไหน
ค่ะ
ทำสิ่งแวดล้อมของเราให้เป็นอย่างนั้น
อืม
เราอัดตัวเองเข้าไปปั๊บเราก็จะได้สิ่งที่แม่พิมพ์มันเป็นนะครับถ้าเราอยากเป็นคนที่เลิกติดเกมอยากเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับให้เราหาแม่พิมพ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าเดิมแล้วพอเราถูกสิ่งแวดล้อมนั้นอัดปุ๊บเราจะกลายเป็นสิ่งที่เราต้องการโดยไม่รู้ตัว
อุ้ยอย่างปาไม่เห็นมีเพื่อนติดเกมเลยก็ยังไม่เลิกเล่นเกมก็ยังติดอยู่ทุกวันนี้
อันนี้ดีจริงๆเราได้คุยกันก่อนหน้าที่จะเริ่มรายการแล้วว่าสิ่งที่ทำให้พี่ปาล์มเนี่ย หันหรือว่าติดเกมน้อยลงกว่าแต่ก่อนเนี่ยคืออะไรนะฮะไหนลองเล่าให้เราฟังหน่อย
หนึ่งป่วย ป่วยเพราะเกม 2งานเยอะขึ้น2ประเด็นนี้หลัก
มีเรื่องแรงบันดาลใจด้วยใช่ไหม
ๆแรงบันดาลใจจากคนอื่นๆรอบข้างที่เราได้เจอในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะแขกรับเชิญแบบนี้ที่มาสร้างแรงบันดาลใจทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำอย่างอื่นมากกว่าเล่นเกม
ดีมากเลยครับ
อันนี้ใช่เหรอคะ
ใช่เลยครับอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมเช่นกันคืออยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าอย่างนี้นะฮะว่าคำว่าสิ่งแวดล้อมไม่ได้แปลว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเราครับไม่ได้แปลว่าแค่นั้นสิ่งแวดล้อมที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันรวมไปถึงสิ่งที่เรานำเข้ามาในชีวิตทุกวัน นั่นแหละครับคือสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เราเห็นด้วยตาสิ่งที่เราได้ยินด้วยหูสิ่งที่เราสัมผัสด้วยกายอย่างเช่นกรณีของคุณปาล์มเป็นต้นนะครับคุณปาล์มเองเนี่ยบอกว่าติดเกมน้อยลงเพราะได้เจอแขกที่มาให้แรงบันดาลใจอันนั้นแหละครับคือสิ่งแวดล้อมหนึ่งของเราถ้าเกิดทุกวันเนี่ยเรายังเห็นเกมและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่เกมเราก็คิดถึงแต่เกมแต่พอมีแขกสมมุตินะฮะมีสมมติวันจันทร์หน้ามีแขกรับเชิญคนหนึ่งมาในรายการแล้วมาแสดงให้คุณปาล์มเห็นว่าเขาเนี่ยใช้เวลาว่างในการเป็นอาสาสมัครช่วยคนทั่วประเทศไทยแล้วเขาเป็นผู้หญิงที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวคุณปาล์มเลยคุณปาล์มจะเริ่มคิดแล้วว่าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้
อืม
สังเกตไหมว่าเราคุยกันก่อนหน้ารายการว่าถ้าเราไปอยู่ในยิมเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เขาออกกำลังกายเนี่ยเรามักจะออกกำลังกายได้มากกว่า
ค่ะ ด้วยมากกว่าอยู่
เมื่ออยู่บ้าน
ถูกต้องเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากอะไรครับ
คนเดียว สภาพแวดล้อมโดยรอบมันบีบบังคับให้เราอยากจะทำแบบเขาด้วย
ค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้ามันเป็นสภาพแวดล้อมที่แบบเจอครั้งเดียวแล้วก็ผ่านไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้สภาพแวดล้อมที่อยู่กับเราตลอดเวลามันจะมีอิทธิพลมากขนาดไหนอะ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสภาพแวดล้อมครั้งเดียวที่เราเจอสิ่งที่เราประทับใจเนี่ยก็เปลี่ยนเราได้นะครับถ้าเกิดเราเฝ้าย้ำกับสิ่งนั้นเนี่ยตลอดเวลาอย่างเช่นผมให้คุณปาล์มกับคุณปุ้ยเนี่ยลองทำอะไรดูบางอย่างลองดูตอนนี้เลยนะฮะลองหลับตาดูแล้วคิดถึงว่าตัวเองกำลังเซ็นลายเซ็นด้วยมือซ้าย คราวนี้เอาใหม่เซ็นลายเซ็นด้วยมือขวาหลับตาคิด เอาละ พอนะฮะลืมตาได้ถามคุณปาล์มกับคุณปุ้ยว่าเมื่อกี้เนี่ยเซ็นลายเซ็นด้วยมือข้างไหนช้ากว่ากัน
มือซ้าย
ข้างซ้าย
มือซ้ายถูกไหม
ค่ะ
ถามว่าเมื่อกี้จับปากกาหรือยัง
ยัง
ยัง เห็นไหมนี่คือความมหัศจรรย์ของสิ่งที่เรียกว่าจินตนาการหรือภาษาวัยรุ่นก็คือมโนนะฮะ
เออ
จินตนาการคือสมองของเราเนี่ยไม่แยกระหว่างเรื่องที่อยู่ในความคิดกับเรื่องที่กำลังสัมผัสอยู่ เพราะฉะนั้นอยากจะตอบคำถามคุณปุ้ยอย่างนี้ครับว่าต่อให้เราไม่เจอคนคนนั้นอีกแล้วหรือสถานการณ์ที่จะมาเปลี่ยนชีวิตเราอีกแล้วแต่ถ้าเราคิดถึงมันบ่อยๆเราจะเปลี่ยนไปได้เช่นกัน
อืม
สมมุติว่าเราเจอคนคนนี้แค่ครั้งเดียวอะแล้วเราเขาโอ้เราประทับใจมากเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้เราอาจจะไม่เจอเขาอีกแล้วครับแต่ถ้าเกิดวันไหนที่เราท้อแท้แล้วเรานึกถึงภาพเขารู้ไหมว่าสมองเนี่ยจะนึกว่าเราเจอเขาอยู่จริงๆเหมือนที่ให้ตัวอย่างไปเมื่อกี้ไง
ค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจมันจะมาเหมือนกับว่าการที่เคยไหมฮะนั่งอยู่สมมตินะฮะเราอกหักไปแล้ว3 ปีนั่งอยู่คิดถึงคนนั้นแล้วไง
ร้องไห้อีก
เรา น้ำตาไหลนึกออกไหมฮะร้องไห้นะหรือว่าเหตุการณ์หนึ่งมีคนมาหอมแก้มเราเดือนที่แล้วคนที่เราชอบพอเรานึกแล้วเป็นไง
ไอ้เขิน
เฮ้ยอะไรนะเห็นไหมมันเป็นเพราะสมองเรามันไม่รู้ครับสมองเรามันซื่อมากมันไม่รู้มันไม่แยกอะไรที่เราคิดเนี่ยมันนึกว่าเรากำลังเจออยู่เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้แรงบันดาลใจอาจจะไม่ต้องไปโหไล่เจอคนอะไรทุกวันแค่เราคิดถึงสิ่งที่ให้แรงบันดาลใจกับเราให้ได้เป็นประจำทุกวันทุกเวลาจะสามารถทำให้เราเหมือนกับได้เจอคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ นี่เป็นบุคคลที่เรียนจบจิตวิทยามาแล้วก็เวลาว่างก็มักจะใช้เวลาว่างๆนั่นแหละมาวิเคราะห์จิตใจตัวเองรวมไปถึงถ้าว่างมากๆก็จะไปวิเคราะห์จิตใจคนอื่นด้วยนะคะก็จะทำให้ได้เรื่องราวเหล่านี้ออกมาแล้วคุณภูเป็นคนที่โชคดีมากๆที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรรู้ว่าตัวเองทำอะไรแล้วเดี๋ยวดีแล้วประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้น
โอ้ ค่ะ แล้วมีความสุข
อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ถ้าหากว่ากำลังอยู่ในวัยที่ตามหาความฝันลองดูยิงปืนกลแบบที่คุณภูบอกก็ได้ยิงไปเถอะค่ะสักวันมันต้องถูกเป้าเองว่าเป้าหมายของเราสิ่งที่เราชื่นชอบเนี่ยคืออะไรนะคะวันนี้ขอบคุณคุณภูมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้ยินดีมากเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณ
ค่ะขอบ
ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
คุณค่ะแล้วก็ติดตามผลงานของเขาได้ทาง Facebook ด้วยนะคะขุนเขาไรเตอร์ไปสร้างแรงบันดาลใจกันต่อได้ขอบคุณจริงๆสำหรับวัน
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
นี้ค่ะ ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามข่าวข้นกีฬาเข้มค่ะ